สวัสดีครับทุกคน สวัสดีบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับ เราก็มาเดินเล่นที่ทุ่งดอกบัวกันนะครับ ทุกคนคือดอกบัวเยอะมากนะครับ วันนี้เราก็จะลงไปเอากันนะครับ ทุกคน ทุกคนดูดอกบัวแบบว่ามาสะพรั่งเลยนะครับ วันนี้เราก็เลยแบบว่าหาเวลามาเดินเล่นนะครับ ก็เลิกงานได้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ทุกคน ก็เลยว่าเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเดินเล่นที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเอาดอกบัวกันนะครับ ทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชอบดอกบัวมากตอนเด็กๆนะครับ ถ้าเป็นดอกบัวแบบนี้นะครับ ก็จะลงไปเอาบ่อยครั้งนะครับ ทุกคนเห็นดอกบัวไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะหาวิธีลงนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่ลงกันนะครับ ทุกคน แต่ว่าคือหญ้าเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันลึกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะอยู่ไกลนะครับ ทุกคน นี่นะครับเราบริเวณรอบนะครับ ไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาที่ลงนะครับทุกคน ทุกคนคือแบบสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาที่ลงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดรองเท้าที่นี่กันนะครับ ทุกคน แล้วเราก็จะเดินลงไปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันลึกหรือเปล่านะครับ ทุกคน เพราะผมไม่เคยลง นี่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลองลงไปดูนะครับ ทุกคนว่าลึกขนาดไหนเฮ้ยตรงนี้ก็ดูน่าจะลึกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนดูดอกบัวเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเป็นที่สาธารณะนะครับ เราสามารถที่จะเอาได้นะครับทุกคนแบบว่าบานสะพรั่งเลยนะครับ ทุกคนดู มันอยู่ไกลกับฝั่งไหมนะครับ ทุกคนเราต้องเดินลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขอบๆตรงนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ลงไปเอากัน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นดอกบัวเลยนะครับมีแต่ดอกบัวอยู่ไกลๆเลยครับ ทุกคน เราต้องถอดรองเท้านะครับ ทุกคนเพราะว่ามันลื่นมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือดอกบัวแบบว่าอยู่ไกลมากนะครับ ทุกคน ไม่สามารถจะเอาลงได้นะครับ แต่ว่าผมเห็นดอกนี้นะครับ ทุกคนที่แบบว่าอยู่ใกล้มากนะครับ เนี่ยดอกนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลองลงไปเอานะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองลงดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินลงไปดูนะครับ ทุกคนว่ามันจะลึกหรือเปล่าทุกคนลึกมากอันนี้ขาผมนะครับได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ตรงนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีหักนะครับทุกคน หรือดึงขึ้นก็ได้นะครับ ทุกคนได้แล้วนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราได้ดอกบัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปพับเป็นกีบนะครับทุกคนเพราะตอนเด็กๆเราชอบแบบว่าชอบแบบเล่นเป็นกีบมากๆนะครับอุ้ยคือแบบบานสะพรั่งสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนฝั่งกันนะครับทุกคน คือแบบสวยงามมาก เดี๋ยวเราก็จะพับเป็นกีบนะครับทุกคนที่เราเคยทำตอนเด็กๆกัน ทุกคนครับเพิ่งพับเสร็จนะครับตอนเด็กผมชอบพับแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกสรข้างในนะครับทุกคนจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ คือแบบสวยมาก ทุกคนพับเสร็จแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้ก็มีน้องเรานะครับประมาณ2คนนะครับทุกคนก็ไม่สามารถที่จะเอาลงได้นะครับเพราะมันก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับทุกคนเพราะว่าแบบว่าเกินหัวเข่าผมนะครับ นี่นะครับตอนเด็กทุกคนเราก็ชอบพับแบบนี้นะครับทุกคนเห็นเกสรไหมครับ ก็จะเป็นแบบว่าเกสรสีเหลืองนะครับทุกคนแบบสวยมากนะครับทุกคน คือเราชอบมากตอนเด็กๆนะครับเราชอบแบบว่ามาลงเอานะครับทุกคน ทุกคนดอกบัวสวยไหมครับแล้วก็บรรยากาศมันค่อนข้างดีมากนะครับทุกคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยที่จะกล้าลงนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็กล้าลงนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งครับทุกคนผมเคยแบบว่าขับผ่านนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับทุกคนที่อยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ขอบๆเราก็สามารถที่จะลงไปเอาได้นะครับ ทุกคนดูสิครับทุกคนบรรยากาศแบบดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะแบบว่า 18 นาฬิกาแล้วนะครับดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าพอดีแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ทุกคนน่ารักไหมครับ ทุกคนดูบรรยากาศแบบดีมากนะครับทุกคนแบบว่าบานสะพรั่งเลยนะครับ ทุกคนดูครับคือแบบว่าบานสะพรั่งเยอะมากเลยครับทุกคน เยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็แบบว่าว่างๆครับทุกคนก็เลยว่าหาเวลามานะครับทุกคนแต่ว่าผมขับผ่านทุกวันนะครับทุกคนผมก็มองอยู่ว่าอุ้ยเราจะมาแบบว่ามาเอาตอนไหนนะครับมาถ่ายทำตอนไหนนะครับทุกคนทุกคนดูสิครับคือแบบว่าสวยก็น่ารักมากนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นฝั่งกันนะครับทุกคนดู คือแบบสวยมากแล้วก็ทิวทัศน์คือแบบว่าดูแบบบรรยากาศดีมากนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถนนแบบว่า ดินแดงครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นดินแดงครับทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแถวบ้านผมนะครับทุกคนแล้วก็ขับออกมาสักระยะนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่นี่สักครู่กันนะครับทุกคน นี่นะครับเราได้ดอกบัวเลยนะครับทุกคน สวยมากนะครับเพราะว่าเรามองหลายวันแล้วนะครับว่าตั้งใจที่จะแบบว่ามาเอานะครับทุกคน คือสุดท้ายเราก็สามารถจะมาเอาได้นะครับทุกคนก็ทำให้เราแบบว่านึกถึงวัยเด็กนะครับที่แบบว่าชวนเพื่อนตอนเด็กๆครับก็มาเอาดอกบัวกันนะครับทุกคนแล้วก็ชอบพับแบบนี้นะครับ ทุกคนเกสรสีเหลืองคือแบบสวยมากนะครับ ทุกคนดูครับดอกบัวเยอะมากนะครับถ้าเป็นช่วงวันพระนะครับคนก็น่าจะมาเอาเยอะนะครับ คือแบบเยอะมาก อันนี้ก็คือบริเวณรอบข้างครับทุกคนเราขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ข้าวเยอะมากเลยนะครับ คือแบบทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ แล้วก็ทุกคนดูดวงอาทิตย์ คือแบบแสงสวยมากนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็มีคนขับรถผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราจะให้ขับรถผ่านไปก่อนนะครับทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศคือแบบดีมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินมาอีกฝั่งนี้นะครับ ทุกคน ถึงดอกบัวแบบเยอะมากสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเอารองเท้านะครับ ทุกคน คือเท้าเปื้อนมากเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะล้างเท้าก่อนนะครับ แต่ว่าเวลาเดินก็แบบว่าระมัดระวังนะครับ ทุกคน แต่ว่าตรงนี้นะครับ ตรงบัวก็เยอะนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะห่างไปอีกเยอะนะครับ ทุกคนแล้วก็จะอยู่ตรงนู้นอีกนะครับ ก็ห่างกันแบบว่าไกลอยู่นะครับ ทุกคนแต่ว่าเราก็สะดวกมาเอาที่นี่นะครับ ทุกคน ทุกคนดู คือแบบว่าดอกบัวแบบสวยมากแล้วก็แบบว่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะล้างเท้าที่นี่กันนะครับ ทุกคน แต่ว่าเราก็จะแบบว่าไม่ลงลึกนะครับ คือแบบเท้าเปื้อนมากนะครับ ทุกคนเฮ้ย จริงๆเวลาเราจะลงแบบนี้นะครับ เราก็แบบว่าระมัดระวังครับทุกคน เดี๋ยวกัน เราได้ดอกบัวนะครับ ทุกคนแต่อันนี้ก็คือเราได้แค่ดอกเดียวนะครับ ทุกคนเราไม่สามารถที่จะเอาหลายดอกได้นะครับ เพราะว่าดอกที่เราเอานะครับ ก็จะอยู่ใกล้ฝั่งที่สุดนะครับ ทุกคนดูคือแบบว่าอยู่ไกลฝั่งมากนะครับ ทุกคนถ้าเราลงไปก็อาจจะเกิดแบบอุบัติเหตุได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่เราสามารถที่จะแบบว่าเอาดอกบัวได้นะครับ ทุกคน คือแบบดีใจมากๆนะครับ ทุกคนบรรยากาศแบบว่าดีมากๆนะครับ ทุกคน คือทุกๆวันที่ผมขับรถผ่านนะครับ คือแบบว่าเราก็จะเห็นดอกบัวใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทิวทัศน์มันก็แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็เลยแบบว่าว่างๆครับแล้วก็มีโอกาสนะครับ ทุกคนแล้วก็เลยแบบว่าขอคุณพ่อคุณแม่มาเดินเล่นนะครับ ที่สวนดอกบัวนะครับ คือแบบสวยงามมากแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคน เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเตรียมตัวกลับกันนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ดอกบัวแล้วแล้วก็เดินที่นี่ได้สักระยะครับทุกคน จริงๆแล้วที่นี่ก็ห่างจากที่บ้านไม่ค่อยไกลมากนะครับทุกคนออกมาแบบว่าสักระยะหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ก็สะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนองน้ำแถวหมู่บ้านนะครับ ทุกคนเขาเรียกว่าคลองอีสานเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองอีสานเขียวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาเขียวขจีเลยนะครับทุกคน คือแบบว่านาสวยมากแล้วก็บรรยากาศแบบว่าดีมากๆครับทุกคน ถ้าใครที่มีโอกาสนะครับ แถวบ้าน มีดอกบัวเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะไปเอาดอกบัวได้นะครับ ทุกคนแล้วก็มาพับเล่นหรือสามารถที่จะเอาไปแบบไหว้พระได้นะครับ ทุกคน หอมมากเลยครับ เราได้ดอกบัวนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกันนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคนก็จะลาไปด้วยภาพดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ทุกคน บายขอตัวกลับก่อนนะครับ หอมมาก ขอลาไปด้วยภาพนี้ครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยมากบรรยากาศดีมากเลยครับ